และสิ่งที่บีเห็น มันทำให้บีต้องตกใจสุดขีด หน้ามันไม่ใช่ไอ้ซี มันเป็นหน้าผู้ชายแก่ๆ แล้วเขาก็พูดว่า มึงอยากเจอกูไม่ใช่เหรอ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Babar ครับ ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการหลอนประจำสัปดาห์ อี พี ที่ สิบห้า นะครับ และสำหรับเรื่องราวความหลอนที่ผมจะเล่าใน อี พี นี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกาะเกาะหนึ่งในประเทศไทยเราครับ ผมเชื่อว่านะครับหลายคนต้องเคยไปเที่ยวตามเกาะต่างๆ ภายในประเทศไทยเราใช่ไหมครับ และเรื่องของเกาะหลอนที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นเกาะที่ทุกคนเคยไปเที่ยว หรือเป็นเกาะที่ทุกคนพักอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ครับ และเมื่อผมเกริ่นมาอย่างนี้แล้วนะครับ และเรื่องที่ผมจะมาเล่าใน อี พี นี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่าอยากเจอกูเหรอ ต้องบอกคำเดียวนะครับว่าโคตรหลอนมากๆครับทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้ากันนะครับ ก่อนจะไปเข้าคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และไปฟังกันเลย ครับผมและเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เกิดขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่ง ยังไงผมก็ไม่ขอบอกชื่อบอกกันนะครับ ผมและเพื่อนนะครับอีกสามคนได้จองรีสอร์ทเพื่อเข้าพักสี่วันสามคืนที่เกาะแห่งนั้นไว้ พอพวกเรามาถึงท่าเรือ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นนามสมมุตินะครับ ไปต่อกันเลยครับ และเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า เอ ก็พูดขึ้นมาว่า พวกมึง เมื่อคืนกูฝันว่า พวกเราจะกลับมาไม่ครบว่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับ เพื่อนอีกคนที่ชื่อ บี ก็พูดแทรกขึ้นมาว่า มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าวะ ปากหมาชิบหาย อย่าเพ้อเจ้อให้มากเลยวะ กำลังจะเดินทางอยู่แล้ว ทางผมนะครับก็รีบเข้าไปห้ามกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น จากนั้นนะครับพอเรือออกจากท่าได้ประมาณ ยี่สิบ นาที ท้องฟ้าก็เริ่มมืด เมฆฝนเริ่มเข้ามาลอยผ่านเหนือหัว และพอมาถึงเกาะนะครับ พนักงานก็มาช่วยยกกระเป๋าขึ้นจากเรือทางผมก็ได้เข้าไปเช็คอิน ทางพนักงานก็พาเดินไปที่ห้องพักผมนะครับนอนกับ A ส่วน B นอนกับ C ครับ แต่ห้องเราติดกันนะครับ และพอมาถึงห้องนะครับ ผมก็อึ้งไปนิดๆ เพราะนอกจากสภาพจะดูโทรมมากๆแล้ว แถมหน้าห้องยังมีศาลเก่าๆ จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ตั้งอยู่ครับ ใจผมก็พยายามจะไม่คิดอะไรมากนะครับ พอเก็บของอะไรในห้องเสร็จก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปเล่นน้ำทะเลกันครับ พอเล่นไปเล่นมาก็ใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว ก็เลยขึ้นมาอาบน้ำแล้วเปลี่ยนเสื้อไปกินข้าวที่ล็อบบี้ และพอกินเสร็จพวกเราก็ได้เดินกลับห้องกัน ในบรรดาเพื่อนทั้งหมดนะครับ ซีเป็นคนที่กลัวผีมากๆ ตอนเดินมาถึงหน้าห้อง มันก็ทำท่าร้อนรนให้รีบไขห้องเข้าไป และพอเห็นแบบนั้นนะครับ บีก็พูดสวนขึ้นมาว่า มึงกลัวศาลข้างหลังขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทางไอเอนะครับก็พูดเสริมขึ้นมาว่าคืนนี้เขาจะมาหามึงแน่ๆเว้ย แล้วก็หัวเราะนะครับผม และพอตกดึก ผมก็นอนเล่นกับ A และเวลานั้นคาดว่าห้อง C และ B น่าจะนอนแล้ว ผมก็เลยปิดไฟนอนบ้างครับ พอผ่านไปได้สักพักนะครับ ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากห้อง B กับ C ผมรีบดูนาฬิกา ตอนนั้นเวลาประมาณตีสามกว่าๆครับ ยังไม่ทันจะเดินไปถึงประตู ก็มีเสียงดัง ปัง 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 สามครั้ง ดังมาจากประตูหน้าห้องพร้อมเสียงเรียก เฮ้ย รีบเปิดให้กูเร็วๆ ผมก็ส่องดูตรงตาแมวประตูนะครับ ก็เห็น บี และ ซี หน้าซีด ท่าทางร้อนรน ทางผมก็รีบเปิดประตูให้นะครับ พวกมันรีบวิ่งเข้ามากระโดดขึ้นเตียงผมเลย ทางผมก็รีบล็อกห้องแล้วถามว่ายังไงเกิดอะไรขึ้น ทางพวกมันนะครับก็แย่งกันพูดจนฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมันพูดทำนองว่ากะกะกูเจอเหมือนติดติดขัดขัดนะครับแทบไม่ต้องถามเลยนะครับว่าเจออะไรมา คำตอบที่ได้ยินผมก็พอจะเดาได้แล้ว แต่ก็พยายามตั้งสติก่อนนะครับ แล้วพูดออกไปว่ามึงเจอใช่ไหม แน่ใจนะ ทั้งสองคนตอบพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เออ ทางผมนะครับก็เลยบอกให้มันทั้งสองคนมานอนที่ห้องผมก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาคุยกัน แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครนอนลงสักคนนะครับ ก็เลยนั่งคุยกัน ผมบอกให้มันเล่าทุกอย่าง ทางบีนะครับมันก็เล่าว่า ตอนนั้นหลังจากที่แยกย้ายเข้าห้อง ไอ้ซีมันก็เอาแต่กลัว ไอ้บีนะครับมันก็เลยรำคาญ เลยด่ามันไปว่า โตป่านนี้แล้วจะกลัวหาอะไรวะ ถ้าแม่งมีจริงมันคงมาหานานแล้วแหละ แล้วมึงกลัวไอ้ศาลเก่าๆนั่นเหรอ ไอ้ปัญญาอ่อน และพอพูดจบนะครับ ไอ้ซีมันก็อึ้งๆ พออาบน้ำจะนอน ไอ้ซีมันนอนคุมโปง ทางบีนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไร และพอนอนไปสักพัก เตียงมันก็สั่นๆ ทางไอ้บีนะครับก็เลยลืมตามองไปรอบๆ เห็นไอ้ซียังนอนคุมโปง แต่หัวมันสั่น บีก็เลยเขย่าตัวมัน แต่มันก็ยังไม่หยุด มันก็เลยได้ดึงผ้าห่มออก และสิ่งที่บีเห็น มันทำให้บีต้องตกใจสุดขีด หน้ามันไม่ใช่ไอ้ซี มันเป็นหน้าผู้ชายแก่ๆ แล้วเขาก็พูดว่า มึงอยากเจอกูไม่ใช่เหรอ เมื่อบีได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากๆเลยนะครับ มันเลยได้กระโดดลงเตียง พอมองกลับมาอีกที มันก็เป็นไอซีเหมือนเดิม ทางบีก็รีบปลุกไอซีขึ้นมานะครับ และพอมันตื่น มันก็ทำท่าทางตกใจ ว่าทำไมบีมันไปยืนตรงหน้าห้องน้ำ แต่ความจริงมันยืนอยู่ข้างเตียงครับ ไอ้บีมันก็เลยเรียกบอกไอ้ซีว่า กูอยู่นี่เว้ย มันไม่ใช่กู มันก็ได้หันกลับมา ทางซีนะครับ มันก็เลยตะโกนขึ้นมาว่า ใครยืนอยู่หลังมึงวะ และพอบีหันไปดู กระจกข้างหลังมันเป็นรอยฝ้า เป็นรูปหน้าคนอยู่บนกระจกครับ ทางมันนะครับตกใจมาก แล้วพวกมันนะครับก็ได้วิ่งมาหาผมนี่แหละ แต่ก่อนที่ผมจะเปิดประตูนะครับ ซีมันลองหันกลับไปดู ก็ได้เห็นลุงแก่ๆ เดินมาจากศาล กำลังเดินตรงเข้ามาหาพวกมัน ก่อนที่ผมจะเปิดประตู และพวกมันก็ได้วิ่งพรวดเข้ามาครับ เป็นเพราะมึงเลยไอ้บี มึงปากหมา ซีพูดด้วยเสียงสั่นๆครับ ทางผมนะครับก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า จริงๆแล้วนะ กูเห็นก่อนพวกมึง แต่กูไม่พูดเฉยๆ ตอนที่ขึ้นเรือ กูเห็นลุงแก่ๆ เดินเข้าไปในทางที่พักเรา กูก็เลยถามพนักงานว่า พี่ครับ วันนี้มีแขกเข้าพักเยอะไหมครับ พี่พนักงานนะครับ เขาก็บอกว่าไม่ค่อยเยอะนะ มีแค่พวกเรานี่แหละ และอีกสามครอบครัว กูก็เลยถามต่อไปว่ามีคนแก่เข้ามาพักด้วยเหรอครับ ทางพนักงานนะครับก็ได้ทำหน้างงๆ แล้วบอกว่าไม่มี ทางกูก็งงๆเหมือนกัน แล้วพอถึงตอนที่เล่นน้ำเสร็จก่อนจะมาอาบน้ำตอนก่อนเข้าห้อง กูก็เห็นลุงแก่ๆยืนแถวๆศาล จ้องมาที่มึงนะบี และพอถึงรุ่งเช้านะครับ ผมก็ได้ถามกับพนักงานว่ามันมีอะไรกันแน่ครับ ตอนแรกนะครับ พนักงานไม่ยอมบอก จนผมเริ่มขึ้นเสียง เขาถึงจะยอมบอก และเขาก็เล่าว่ามีลุงคนหนึ่งเข้ามาพักที่นี่ แล้วแกก็หัวใจวายตายในห้องที่คุณพักนี่แหละ และตั้งแต่นั้นเวลามีแขกเข้ามาพักห้องนั้น ก็ไม่เคยมีใครอยู่ได้ จนเจ้าของโรงแรมต้องสร้างศาลให้ความเฮี้ยนเลยลดลง แต่พอคิดว่าลุงแกคงไม่มาหลอกใครแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปเซ่นไหว้แกอีกเลย จนกระทั่งพวกคุณนี่แหละเข้ามาพัก และหลังจากที่ผมรู้เรื่องทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยขอเช็คเอาท์ออกตอนนั้นเลยครับ ผมไม่ห่วงเงินประกันแล้ว เสียดายก็เสียดายเงินครับ แต่ก็ดีกว่านอนข้างห้องผีสิงนั้นครับ และก่อนจะออกนะครับ ผมก็เลยขอโทษพนักงาน แล้วก็ได้ไปขอขมาที่ศาล จากนั้นก็ได้นั่งเรือออกมาจากเกาะ แล้วไม่คิดที่จะไปเหยียบที่นั่นอีกเลยครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวความหลอนทั้งหมดของเกาะแห่งนี้ครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนหลอนกันไหมครับ และสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตาม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เจอกันกับหลอนประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ